คะนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้ออดีตแกนนำนปช.แถลงหลังจากที่ครบกำหนดวันพักโทษจากคดีการเมืองนะคะโดยมีการยืนยันว่ายังไม่ได้มีการหารือเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวการชุมนุมวันที่ 4 เมษายนนี้ค่ะ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้ออดีตแกนนำนปช.แถลงข่าวหลังจากที่ครบกำหนดวันต้องโทษและถอดกำไล EM โดยระบุนะคะว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปีไม่สามารถลงสู่สนามการเมืองท้องถิ่นและระดับชาติได้แต่ยังยืนยันจุดเดิมในฐานะการเรียกร้องประชาธิปไตยซึ่งไม่เคยรู้สึกเสียใจที่เลือกเส้นทางนี้ พร้อมกับยืนยันว่านับตั้งแต่ได้รับการปล่อยตัวยังไม่ได้หารือกับนายจตุพร พรหมพันธ์ประธานนปช.ถึงกรณีความเคลื่อนไหวในวันที่ 4 เมษายนเป็นเพียงการพูดคุยเรื่องทั่วไปในฐานะที่ต่อสู้ด้วยกันมา ส่วนกรณีความเคลื่อนไหวของนักศึกษานายณัฐวุฒิระบุนะคะว่าไม่อยู่ในฐานะที่จะประเมินได้แต่ในฐานะที่มีจุดยืนทางการเมืองไม่เปลี่ยนแปลงขอแสดงตัวอยู่เคียงข้างนิสิตนักศึกษาและขอปฏิเสธข้อกล่าวหาที่บิดเบือนว่าเป็นการโค่นล้มสถาบันและเรียกร้องให้ปล่อยตัวเยาวชนที่ถูกคุมขังดำเนินคดีและให้มาร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยความปรารถนาดีต่อกันอย่างแท้จริง สำหรับนายณัฐวุฒิถูกจำคุกฐานเป็นผู้สนับสนุนความผิดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ในคดีชุมนุมหน้าบ้านสี่เสาเทเวศเมื่อปี 2550 ศาลพิพากษาจำคุก 2 ปี 8 เดือนก่อนเข้าโครงการพักโทษและครบกำหนดโทษตามขั้นตอน